มา เมื่อกี้เพิ่นต่อกันอยู่เขาต่อให้ตอนไหนเมื่อกี้
ค่ะ
เขาต่อให้ตอนไหนเมื่อกี้
สองหมื่นเก้า
ฮะ
สองหมื่นเก้าค่ะ เพิ่นฮ้องสามหมื่นพัน ตอนนี้เพิ่นฮ้องสามหมื่นพัน
ห้อง ฮะ
เพิ่นต่ออยู่สองหมื่นเก้า
ต่อสองหมื่นเก้าแต่เสียให้เสียให้สามหมื่นพัน
อยากได้
อยากได้สามหมื่นพันเด้อพี่น้องเบิ่งเนาะงามบ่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  เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ สามหมื่นพัน แต่ของงัวแต่ว่าเพิ่นต่อสองหมื่นเก้าโอ้ยกกแข้งกกขา นี่งามบ่พี่น้องครับเอ้าเบิ่งทีละ จะเบิ่งทีละ หมดแล้วสิตีตัวนี้งัวตัวนี้เด้อ เอาพี่น้องเห็นคลิปแล้วครับ เบิ่งทีละ แข้งขาต้นโตหน้าตาดีพี่น้องครับ แดงซื้อตอนนี้ เก็บไว้ต่อก็จะต่อหลายอยู่ในเกณฑ์พี่น้องมึงแม่เราจะละเครื่องแม่เรา เออแม่เราก็เอออยากแวบหน่อยนึงเพราะว่าให้นมลูกเนาะ แม่อยากแวบหน่อยนึงเพราะว่าให้นมลูกเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งทีละแข้งขาต้นโตหน้าตาดี ต้นนี้น่าจะเป็นสามหนึ่ง
สามหนึ่งเนี่ยเขาก็ว่าสามหนึ่ง
น่ะ สามหนึ่งสามหนึ่งเลยเออสามหนึ่งเบิ่งเป็นหยังพี่น้อง ลูกสามหนึ่งเนี่ย ลูกสามหนึ่งเวลาเบิ่งเบิ่งนี่วิธีววิธีเบิ่งงัวพี่น้องนี่นี่คือเทคที่ว่าในห้อยเขา ถ้าขามันตรงติ้งตรงดิ่งติ้งสินะถิงดิ่งสินะถ้าแม่นตรงดิ่งยื่นมากสิเก้าสิบองศานะนั่นน่ะคือสามหนึ่งถ้าแม่นบักคอบักคอบักแง่งสินะ คอออกป่องบักแง่งคือคออ้อยนะ หกแปด เออ เขาสอนผมเลยผมก็ตั้มเขามาเว้ากันพี่น้องครับผม เออไป ห้องไว้สามสิบเอ็ดแต่ว่าตอนนี้เขาให้ละสองหมื่นเก้า แต่แม่เราบ่ทันขาย ที่งานยี่แต๋ว ฝากเลขมา ฝากเลขมา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เอ้ย <laughs> ศูนย์แปดสองสี่ห้าเก้า
ศูนย์แปดสองสี่ห้าเก้า
เจ็ดห้าหกสี่
เจ็ดห้าหกสี่ ศูนย์แปดสองสี่ห้าเก้าเจ็ดห้าหกสี่
แม่นแม่น
ของแม่แต๋วไอ้เครื่องในพี่น้องครับไปพี่น้องครับเขาไปนะ พี่น้องตอนนี้ผมออก ผมเบิ่งสองช่องเลยพี่น้องผมออกทั้งอากาศทั้งไอ้เฟซบุ๊กตัวนี้เฟซบุ๊กไลฟ์สดอยู่ เออไลฟ์สดอยู่ตัวนี้ ไปเขาไปเบิ่งกันพี่น้องครับคลิปแรกลงเห็นเลยพี่น้องเด้อ ไป เดินตามเข้ามาเรื่อยๆเดินตามเข้ามาเรื่อยเดินตามมาเรื่อย <coughs> บางเสือบางอย่างไอ้ สัญญาณของไอ้ YouTube กับ Facebook มันบ่คือกันพี่น้อง YouTube นี่ใช้ประมาณเวลาสองชั่วโมงกว่า ในการอนุมัตินะ
ง่วงง่วงไปง่วงพี่เตยบ่อีนั่น
ที่ใด
โอ้
ฮะ
เงินกูไหมได้เลย เอามาอีกตัวเลย
เออ เอามาบ่กี่โตดอก อือๆๆ ของกันล่ะ
เอียงเหรอ
เออ
ใช่แล้วตัวไหน มาต่อไปหัวตัว
ตะปอแตะแปะ
สรุปสรุปคือตัวถึงตัวเท่าไหร่เว้ยน้อง
ตัวละหมื่นหน่อยๆ
ต้นละหมื่นหน่อยๆเนาะ
เออ
นี่พี่น้องงัวต้นละหมื่นนะพี่น้องเด้องัวเนื้อ
ตัวหลุดหมื่นก็มีนี่
ฮะ รุดหมื่นก็มีเห็นบ่
อ่า
นี่นี่นี่ห้อยเตย นี่นี่นี่รุดหมื่นรุดหมื่นพี่น้องครับ
อืม
อืม ประมาณนี้โอ้ยพุ่นเหี่ยวก็เป็นพุ่นนะ เออ เสร็จเนื้อหมดป้อมเสร็จเนื้อหมดเลย เออพี่น้องครับ
ถือวัดกบ
คนมึงอยู่หลายอยู่ อ่าพี่น้องมึงเด้อต้นละหมื่นกว่าต้นละหมื่นกว่า ต้นนี้แม่มาเฮ้ยต้นนี้ไงฮะ
ตัวนี้เศร้าไป
สองปลายเนาะ
เศร้าสามตัวนี้ห้อง
สองหมื่นสามแม่แม่ห้างมะโล
อ่า
แม่ห้างมะโลสูงเมตรเจ็ดสิบกว่า หกสิบกว่าสูงซ้ำหูผมนะ ที่เป็นแม่ห้างพี่น้องครับ เสียดายเนาะเฮ้ยต้นนี้แม่มาเฮ้ย บ่เกี่ยวเนาะเออ ฝากเลขมาศูนย์ ศูนย์เก้าสี่สี่
เออ
ศูนย์เก้าสี่สี่ต่อไป
ศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่สี่
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า เจ็ดหกแปด เอาพี่น้องครับหอยเต้ย สายเนื้อได้พี่น้องวันนี้เพิ่นเล่นสายเนื้อเพิ่นเอาเอาเนื้อมาลงมื้อนี้ เอาเนื้อมาลงเอิดไป ดูเข้าไปยาวพี่น้องครับดูเข้าไปยาว เบิ่งเข้าไปยาวพี่น้องครับ ดูเข้าไปยาว ใช่ล่ะ
นี่ เอาไหม ห่วย
อ่าดูดูพี่น้องมากบ่มากบ่อู้ พี่น้องเบิ่งบ่งามบ่เท่าไหร่ล่ะ เอิ้นมาเบิ่งเท่าไหร่เนี่ย
เพิ่นว่าอันนี้ตัวนี้เพิ่นว่าหมื่นหาพันหา เอาพวกเขาไปขุนดอก
พื้นหนาพระนาบ่เขาเขาเขาไปยื่นขอกต่อเนาะ
แมน
โอ้ เอา
นี่นี่แม่ลูกดำ
หมื่นห้าพันห้า มีเลย ตัวดำเท่าไหร่ห้อยนี่
ขายแล้ว
เท่าไหร่ล่ะ
หมื่นสามครับแม่ลูกครับ
โอ้เขาซื้อขายไปแล้วเนาะแม่ลูกลูกดำเนาะ นี่เด้หมื่นสาม
ทำกันได้กิน
โอ้ยพี่น้องงาม ซื้อขายไปแล้วนี่ซ้ำนี่พี่น้องครับซ้ำนี่เด้อ เอา ไปไป พี่น้องย่างมานะครับผมย่างผม ย่างมาผมตลอดเลย เดินเข้ามาเดินเข้ามาตามมาตามมาดูดูดูพี่น้องดูดูดู ดูดูดูพี่น้องดูดู งัวกับลายอยู่พี่น้องครับ ส่วนมากมื้อนี้สิเป็นงัวเนื้อได้พี่น้องเด้อเอา พ่อโพสีสุวรรณแล้วเว้ยได้ขายจักโตแล้วน้อนี่